ว้าว นึกว่า USA
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวล็อกแล้วมันจะหมุนตากระบอกปืนยังไง
เออ
แสดงว่าอันนี้ไม่มีต้องถอดออก
ต้องถอดออก
เวลาไม่ได้ใช้ต้องถอดออก
เวลาใช้ต้องถอดออก ส่วนนี่ก็เหมือนกัน
โอ้นี่คันใหญ่หมดเลยริว
คันใหญ่ไปเลยอะ
โอ้นี่คันใหญ่หมดเลย
ทำเดินหน้าไปไล่ไก่ไส้กรอกเลย ลองจินตนาการดูถ้าเกิดผมอยู่ตรงนี้ กลายเป็นไส้กรอกแง่ๆ
เอาพอได้แล้วลูกไป
แล้วคันนั้นเหมือนกับ
ป้าไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายรูปลงเขาไม่รู้ไง
ต้องแอบซ่อนกัน
ไป
แล้วก็แอบยิงฆ่าศึก โอเคเอ๊ยยังไม่ได้ถ่ายตอนคันสุดท้ายเลย
ไป แล้วรู้ได้ไง
คันนี้มีแอร์ด้วย
นี่ไฟหน้า
ว้าว
เขาจะต้องนั่งบนนั้นนะริวนั่งบนที่เป็นบังเกอร์ตัวนั้นนะ แล้วก็คอยดูทิศทางให้
ของจริง
คันใหญ่มากเลยเนี่ย น่าเกรงขามจริง
ใช่
ขอบคุณครับโอเค พอ
โอเคเดี๋ยวขอจบคลิปไปเลยครับ